สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาปลูกกุยช่ายกันค่ะ อากาศร้อนจัดนะคะ กุยช่ายเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ทนอากาศร้อนได้ดีมาก กุยช่ายเป็นผักที่มีความอึดและอดทนต่ออากาศร้อน ร้อนถึงสี่สิบกว่าองศากุยช่ายก็ทนได้นะคะ แล้วกุยช่ายก็ปลูกได้ดีในกระถางนะคะ จะปลูกลงดินก็ได้ แต่ว่าถ้าบ้านท่านใดพื้นที่น้อย หรือว่าอยู่คอนโด อยู่ห้องแถว ปลูกลงกระถางจะเหมาะสมที่สุด อย่างบ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ มีแต่พื้นปูน ไม่มีพื้นดินเลย ลาดปูนหมด ผักทุกชนิดก็ปลูกลงกระถาง รวมทั้งกุยช่ายเหมือนกันค่ะ ปลูกลงกระถาง เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกกันนะคะ กุยช่ายจะมีวิธีปลูกอยู่สองวิธีก็คือ ปลูกด้วยการแยกเหง้า กับปลูกด้วยการเพาะเมล็ด ถ้าจะได้ผลดีและได้เก็บกินเร็วก็ต้องปลูกด้วยการแยกเหง้าค่ะ นี่ก็จะเป็นเหง้าของกุยช่ายที่แม่มะลิซ้อนคว่ำกระถางมาปลูกให้ดูนะคะ รากค่อนข้างยาว เราก็ใช้มีดนะคะ ตัดรากออก กุยช่ายจะเป็นหัวนะคะ หัวของกุยช่ายจะอยู่ติดกับโคนต้นค่ะ ถ้ารากยาวเราก็ตัดรากออก แต่อย่าตัดเหง้าออกนะคะ เหง้าของกุยช่ายจะอยู่ติดกับโคนต้น นี่เห็นไหมคะ นี่ เป็นหัวคล้ายๆหญ้าแห้วหมูค่ะ มีหญ้าหญ้าแห้วหมูปนด้วย นี้จะเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ ต้นเล็กๆฝั่งซ้ายมือ ก็เก็บรากของกุยช่ายไว้นะคะ ไม่ได้ทิ้ง เดี๋ยวเอาวางไว้ก้นกระถาง เรามาตัดแต่งต้นกุยช่ายก่อน ก็ตัดเอาต้นกุยช่ายออกไปทำกับข้าวกินนะคะ ให้เหลือลำต้นติดกับเหง้าสูงประมาณสองเซนติเมตร ส่วนนี้เราก็ไปลอกใบที่ไม่สวยออก แล้วก็ไปทำกับข้าวกินได้ นี่จะเป็นเหง้าของกุยช่ายนะคะ เรามาเตรียมกระถางกัน ก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อเป็นการระบายน้ำ แล้วก็ใส่ดิน ดินที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นดินร่วนหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วนค่ะ หนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดใช้ดินเก่านะคะ ใช้รากอันเก่าวางก้นกระถางค่ะ ไม่ทิ้ง แล้วก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไป เมื่อสักครู่ก็วัดระดับแล้วนะคะเนี่ย ให้ระดับเหง้าของกุยช่ายอยู่ปากกระถางพอดีแล้วก็เติมดินลงไปค่ะ ช่วงที่เราปลูกนะคะ ถ้าเราปลูกได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยดินยุบเราก็สามารถเติมดินเติมปุ๋ยได้ กุยช่ายไม่ต้องเติมปุ๋ยบ่อยนะคะเติมปุ๋ยแค่เดือนละครั้งเติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เราปลูกในกระถางไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มไปวางไว้ที่ร่มลำไร ก่อนนะคะ วางไว้ที่ร่มลำไรประมาณหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นค่อยนำออกตากแดด ดูว่าผ่านไปหนึ่งคืนนะคะผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงกุยช่ายนี่เห็นไหมคะเกิดง่ายมาก เห็นไหมคะเขาต่อยอดออกมาแล้วประมาณหนึ่งนิ้ว ประมาณยี่สิบวันกุยช่ายก็ตัด ใบกินได้แล้วค่ะ กุยช่าย เป็นผักที่ปลูกง่ายมากๆทนร้อน อากาศสี่สิบองศาเนี่ยกุยช่ายอยู่แบบสบายๆเลยค่ะ เนี่ยกระถางที่เห็นนี้นะคะณเวลานี้เป็นเดือนเมษายนซึ่ง โลกของเราร้อนมากประเทศไทยร้อนมากที่โคราชก็ร้อนนะคะ อากาศ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ องศา กุยช่ายสดชื่นตลอดนะคะ ไม่มีปัญหา กุยช่ายจะเป็นผักที่ชอบแดดจัดนะคะ จะชอบอยู่กลางแจ้งวางกระถางไว้กลางแจ้งแต่ถ้าวางกระถางไว้ในร่มเนี่ย ร่มลำไรเนี่ย กุยช่ายจะไม่ค่อยงามนะคะ แต่ว่าถ้าอุณหภูมิประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเนี่ย ก็จะไปวางไว้ อิงอิง หลบแดดนิดนึงเนี่ยกุยช่ายก็จะเขียวงามสดได้ตลอดค่ะ ถ้าไม่มีที่วางก็จะสามารถโดนแดดได้ตลอดทั้งวันนะคะ แต่ถ้าร้อนมากๆอากาศ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา อาจจะให้กุ้ยช่าย หลบๆแดดหน่อยนึงนะคะ เจอแดดสักครึ่งวันเนี้ยก็จะดีหรือว่าถ้าไม่มีสถานที่ก็สามารถวางตากแดดไว้ตลอดทั้งวันได้ นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะกำลัง ติดดอก ติดลูกแม่มะลิซ้อนก็ นำมาปลูกร่วมกับกุ้ยช่าย ก็ถ้าตรงไหนไม่มีเหง้าก็ใช้ปลายช้อนแซะๆดินออกหน่อยนึงแล้วก็ใช้ต้นพริกฝังลงไปนะคะต้นพริกเนี้ยจะเป็นอะไรที่คล้ายๆไม้กาฝาก ปลูกกะต้นไม้ชนิดอื่นเนี่ยต้นพริกจะชอบมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีฟ้าทลายโจรด้วยนะคะ เนี่ยฝั่งซ้ายมือฟ้าทลายโจรก็เกิดร่วมด้วย แม่มะลิซ้อนเวลาปลูกนะคะ ก็นำกระถางไปวางใกล้ต้นฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรเนี่ยมีทุกมุมบ้านเลยค่ะ ก็จะฟ้าทลายโจรเวลาเขาเป็นฝักเป็นลูกเนี่ย เวลาแก่จัดเหมือนโดนถ้าโดนความร้อนฝักก็จะร่วงนะคะ ร่วงถูกกระถางกุยช่าย ฟ้าทลายโจรก็จะงอกแจมขึ้นมานี่เห็นไหมคะ ใบฟ้าทลายโจรงามมาก ฟ้าทลายโจรกับพริกเนี่ยจะเป็นพืชผักสมุนไพรที่ชอบร่มลำไรค่ะ ชอบเกิดแจมกับผักชนิดอื่น กุ้ยช่ายเมื่อปลูกได้ ยี่สิบ วัน กุ้ยช่ายต่อยอดขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถตัดลำต้นของกุ้ยช่ายกินได้ ให้เหลือโคนต้นติดกับเหง้าไว้ประมาณ สอง นิ้ว แล้วถ้าดินยุบก็เติมดิน เติมปุ๋ยรดน้ำทุกวัน เราก็ไม่ต้องปลูกใหม่ สามารถเก็บกินได้ตลอดชีวิต กุ้ยช่ายจะเป็นผักที่อายุยืนมากเลยนะคะ ปลูกได้กินได้ตลอดชีวิตชั่วลูกชั่วหลาน ถ้าเหง้าแน่นเกินไป เราก็คว่ำกระถาง แยกปลูกใหม่ แยกเหง้าใหม่ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องแยกก็ได้ ก็ให้อยู่อย่างนั้นนะคะ การปลูกกุ้ยช่ายจะปลูกง่าย เพราะว่ากุ้ยช่ายจะไม่มีโรคประจำตัวของกุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายจะเป็นผักที่รสเผ็ดร้อนในตัว แมลงไม่ชอบ จะไม่มีศัตรูพืชเลยค่ะ เติมดินเติมปุ๋ยรดน้ำทุกวันก็เก็บกินได้แล้ว เรามาทราบเมนูกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายทำอะไรกินได้บ้าง ทำขนมกุ้ยช่ายค่ะ นี่ขนมกุ้ยช่ายที่แม่มะลิซ้อนทำเองนะคะ ทำง่ายๆ ดูใน YouTube แล้วก็มาทำ ทำไม่ยากเลยนะคะ เนี่ยถ้าเรามีกุ้ยช่ายในกระถางเราก็สามารถทำขนมกุ้ยช่ายไว้กินเองได้ แล้วก็ไว้แจกลูกแจกหลานแจกเพื่อนฝูงได้ หรือทำเป็นของฝากก็ได้ ถ้าทำเป็นอาหารคาวนะคะ ก็เป็นกุ้ยช่ายผัดตับ กุ้ยช่ายผัดถั่วงอก กุ้ยช่ายผัดเต้าหู้ แล้วก็กุยช่ายผัดหมี่ กุยช่ายผัดไทยนะคะ กุยช่ายสามารถนำไปทำส้มผักกุยช่ายได้ หมายถึงกุยช่ายดอง ไปทำกิมจิก็ได้ แต่ถ้าเป็น ทางภาคอีสานนะคะ ประชาชนแถวภาคอีสานเนี่ย จะชอบกินกุยช่ายดอง หรือว่าเรียกว่าส้มผักแป้นนั่นแหละค่ะ ทางอีสานจะชอบกินมากๆ จะทำเป็นกุ้ยช่ายขาวก็ได้นะคะ วิธีทำก็ทำง่ายๆ ก็ใช้ถุงดำเลยค่ะ ใช้ถุงดำมาคลุมนะคะ คลุมกระถางไว้ไม่ให้โดนแดด ไม่ให้โดนอากาศนะคะ กุ้ยช่ายก็จะเป็นสีขาวค่ะ งอกออกมาก็จะเป็นสีขาว เราก็ตัดซะ ตัดเราก็ใช้ถุงดำคลุม พอกุ้ยช่ายงอกออกมาก็จะเป็นกุ้ยช่ายขาวไว้ทำกินได้หลากหลายเมนูนะคะ เอฟ ซี ของแม่มะลิซ้อนท่านใดถ้าต้องการซื้อเหง้าซื้อหน่อกุ้ยช่ายนะคะ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ แม่มะลิซ้อนขายราคากันเองไม่แพงค่ะ ถ้าสนใจอยากปลูกกุ้ยช่าย ไว้กินตลอดชีพนะคะ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่าง ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาให้ความรู้ในการปลูกกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายปลูกได้สองวิธีด้วยการแยกเหง้ากับเพาะเมล็ด แต่วันนี้มาบอกวิธีการแยกเหง้าเพาะเมล็ด จะได้กินค่อนข้างช้านะคะ เรามาปลูกด้วยการแยกเหง้าดีกว่า หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ